ครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา stream เปิดการ์ด สุ่ม นักเตะในตำนานหรือว่า legend นะครับ ซึ่ง ผมเข้าไปดูใน YouTube ในหลายๆอันก็เห็นคนเขา stream แล้วก็บังเอิญเปิดได้ ตำนานหรือว่า XI อะไรแบบเนี้ย ผมเองก็เลยอยากจะลองมา stream มากเผื่อจะฟลุก เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากนักเตะ เนี่ยครับ นักเตะ จาก quest ซึ่งเป็น quest รายวันใน เดือนนี้นะครับ มันจะมี สุ่ม XI ทั้ง top 30 top 300 top 100 อะไรประมาณนี้ มาเริ่มที่ top 300 ก่อนเลยก็ได้ครับอันนี้ครับ P14 B 06 W 4ใบแรกครับ ไม่รีรอครับ เปิดเลย ใครครับ รูเบนเหรอ ไม่รู้จักครับ ไม่ได้ครับ ต่อไป 08 EU ไม่มา มีแววที่จะ มาไหมเนี่ย <laughs> คือ ปกติ เกมนี้มัน เป็นเกมที่ คนเล่นเยอะอยู่แล้วครับ GM มันก็ควรจะแจกให้แบบมีโอกาส drop ตัวดีๆให้มากกว่านี้สักหน่อยครับ ดูอย่างเซิร์ฟเกาหลี คนเล่นเขาก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน โอกาส drop ตัวแพงๆเขาก็มีให้เยอะแล้วก็ เขาแจกของเยอะมากกว่าเซิร์ฟไทยนี่เหมือนเซิร์ฟไทยครับโอ้ถึงจะมีคนเล่นเยอะแต่ว่า ของก็ยังกากเหมือนเดิมครับ ว่าแล้วก็เปิดต่อไปเลยครับ สองใบสุดท้าย มาหน่อย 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 อาเบลัว เรอัลมาดริด ใบสุดท้ายครับ top 30 3ครั้งแล้วกันครับ 1 2ครับ 3ไป โอ้ แสดงว่าดวงไม่ดีครับ ไม่มีอะไรมากครับ ครับ ก็วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการชมวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ